อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมากับเกม เออตายห่า Ace of Spades นะฮะ มันก็เป็นเกมเหมือน Minecraft ขุดได้ วางบล็อกได้ เป็นเกี่ยวกับทหาร ยิงแม่ง
เออน่าเล่นดีเกม
ก็คือ
เกมมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่หรอก
กด ลูกศรทอซ้ายหรือขวาที่มันเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่า อันนั้นไว้เปลี่ยนอาวุธ ส่วนตรงนี้เราเรากำลังลอยหัว แล้ว แล้วทีมงานของผม อ่ะหายไปไหนอะพี่อ่ะ headshot พี่อยู่ไหนอะ
อ้าวใครยิงอ่ะ
พี่เจ้าอยู่ไหน
เฮ้ยมีกล่องอะไรด้วย
กล่องสีฟ้าฟ้า
ฮะ
นั่นครับทีมงานของผมยืนหัวโดอยู่นู่นเฮ้ยอันนั้นกล่องเรา อันนี้นี่ก็จะเป็นโหมดยึดกล่องนะครับ ก็เราจะช่วยกัน ยึดกล่องอีกฝ่ายมากล่องอีกฝ่ายสีเขียวนะพี่ เดินทางได้
อุ้ยมีคนตายด้วยเอ้ย
เดินเดิน <laughs> ตายเต็มจอไปเดินเร็วเดี๋ยวโดนยิงอ่ะ พี่วิ่งมาเร็ว
แกคนไหนอะเนี่ย
ด้านหน้าแกอ่ะ
ไอหัวเนี่ยนะ
เห็นป่ะที่มันชื่อ Grean.TV อ่ะ
มันไม่เห็นมีชื่อขึ้นเลย
ต้องเอาปืนไปส่องที่นั่นอ่ะ จะเห็น เห็นปะ
เออเจอแล้วเกียร์ทีวีจริงๆด้วย
อ่ะรีบๆตามมาเร็ว
อ่าลุงมาให้แก
มันยิงกันอยู่ด้านหน้า เอาน้อยหน่าไปชี้เอาชิบหาย เอาน้อยหน่าไปชี้เอาเฮ้ย
ไม่หนาปลาไงวะ
ก็คลิกเลื่อนคลิกเลื่อนเหมือนอาวุธไมค์ครับอ่ะ
ว่าแล้วปลาไปแล้วอี โอ้ย
พีมาเร็ว เร็ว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 อย่าเพิ่งขว้าง คลิกค้างจะทำให้ขว้างไกลนะฮะ อยู่ไหนไม่รู้
ไอ้กี้อยู่ไหนเนี่ย เอาลงไป
พอดีเดินหลบๆเนี่ย เดินหลบๆมาสำรวจได้ พีเดินตรงมาเลยอยู่ข้างหน้า
ไอ้ยิงหัวไม่
อย่ายิงอย่ายิงมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ถึงฝั่งเขียวแล้ว
มันวิ่งไม่ได้อ่ะ
เราไปเราไปยึดกระเป๋าเร็ว
ในกระเป๋ามันอ่ะ
เฮียหลบหลบทำไม E headshot
เออมันย่อได้เลยเหรอ
ดอได้
อุ้ยตายอ่ะ
ตาย พี่ตายเหมือนกันเนาะ <laughs> ตายข้างกันเลย เราเป็น พี่ไปรอตรงกระเป๋านะ
โอ้โหตายเดียว เมื่อกี้เขียนตัวสีเขียวไปไหนแล้ว
ตาย
ตัวเขียวแม่งไปไหนแล้ว
พี่ไปรอตรงกระเป๋านะ
บุกฐาน
รู้ใช่ไหมกระเป๋าอยู่ไหน
แม่ง
พี่อยู่ไหนเนี่ย แผนที่ก็จะอยู่ขวาบนนะฮะ พี่อยู่ไหนอะ พี่อยู่ด้านหลังภูเขาน้ำเงินปะ
เอออยู่ด้านหน้าภูเขาน้ำเงิน
ยืนอยู่ด้านหน้าใช่ปะ
อ่า เฮ้ยตก
นะ นี่อะไรไปเร็ว
ไม่รู้
เดินทางเดินทาง เฮ้ยเดินหลบดีๆนะพวก มันจะมีพวกมันจะแบ่งกันหลายพวกตรงที่ว่ามันจะเล่น sniper ลูกซอง แต่น่าเสียดายกูถนัด sniper แต่ลืมหยิบ เอ้ยงั้นเปลี่ยนเป็น sniper ก่อน
เราเป็นดิวตี้ ลองปาระเบิดไปก่อน
คว้างไปไหนเนี่ยแป๊บนึงพีรอนะรอตรงนั้นแป๊บนึง เปลี่ยนปืนเฉยๆพอดีเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
อ้าวไปโดนอะไรอ่ะ จะเปลี่ยนปืนทำไงอ่ะ
เออ
โอ้ยแม่งยิงมาจากข้างบนนี่มา แม่ง
พี่ตายอ่ะ
เจอแล้วนะอุ้ย ต่อยมาจากข้างบน
พี่อยู่ไหนอ่ะ อยู่หน้าลูกบอลฟ้านะ เฮ้ยเรายึดมาได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เออนะ
อยู่เจอแล้วไปเลย
ตกใจยิงเฮ้ยเปลี่ยนปืนทำไงอ่ะ
เปลี่ยนปืนเห็นป้านั่นมันจะมีพอทอพุเท่าอยู่อะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นป้าที่มันจะมีสระไออยู่อะเห็นป้า ตัวไอล่างขวาเนี่ย
ฮะ
เห็นป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อยู่ใกล้ๆตัวชิปด้านขวา
เดี๋ยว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 ไอ้อะพี่ก็ทำไงต่อ
แล้วมันจะมีคลิกอ่ะเปลี่ยนปืนแล้ววะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
กด ปุ่มที่มันมีตัวไออ่ะเห็นปะไอตัวไอไม้ม้วนอ่ะ
ไอ้ไม้ม้วนปึ๊บอ่ะ
แล้วมันจะมีปืนให้เลือกก็เลือกเลยหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไม่แกไหน อ้าว
หนึ่ง ก็เราจะตายมันไม่งั้นจะเปลี่ยนปืนไม่ได้
โอ้ยได้ลูกช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเขายิงมาเขายิงมา
สอง อี
เฮ้ยน้ำมันสไนอย่ายิงเล่นมั่วๆดิ
ลูกสอง ลูกสองเว้ย
เลือกลูกซองเหรอ เฮ้ยอย่าโดดลงไปข้างล่างนะไม่มีวันรอดนะ
อันแรก อะไรนะ
อย่าโดดอ่ะเปลี่ยน map แล้วเพราะว่า แบบนี้หมดเวลาแล้ว
เอ๊ะ
มา generate map ใหม่ด่านอื่น พอดีมาเล่นเหลือห้านาทีสุดท้าย
เหรอ เออแต่เกมมันก็หนุกดีนะ ภาคโค
ก็ หนุกดีใช่ไหมล่ะ เอา
ไอ้กี้อยู่ฝั่งไหนอะ
เดี๋ยวอยู่ฝั่งเขียวแล้วกัน
ฝั่งเขียวโอ้ฝั่งเขียวมันเก่งว่ะ
เฮ้ยหรือหรือถ้าฝั่งเขียวไม่ได้ก็เข้าฝั่งฟ้า
ปืนที่ เอาปืน มาหากันก่อนตรงไหน
โอ้แต่มัน loading map นานมากอะ
อุ้ยรอ
อ่ะเข้าฝั่งเขียวเลย
เข้าแล้ว
ใช้ปืนเอ้ยใช้ลืมผิดปืนอีกกู พี่อยู่ไหนอะ
อุ้ยมันไม่มีบาซูก้าวะ
เฮ้ยมันบาซูก้าเหรอ พี่อยู่ไหนเนี่ย
แต่นี่มันบล็อกกล่อง อยู่มาจุดเริ่มต้นเลย
อ่ะอยู่หน้าเกงเนี่ย
เนี่ยนะ
เนี่ย
เออเนี่ยแกนแกนหนึ่ง
ไปเร็วหนีขึ้นนี่เร็ว
ต้องขึ้นต้องขึ้น อุ้ย ใครยิงไอ้
พี่แม่ไล่เหรอ
เปล่า
อะไรเหรอ
เมื่อกี้มันมันยิงแม่กูขึ้น
ไม่ใช่เฮ้ยใครขุดวะ กูหล่นเลยสัตว์ จัดการโดคนข้างหน้าให้ตายหาไปเลย
เอ้
สัตว์
ยอ๋อ
<laughs> พี่พี่หล่นพี่หล่น
เฮ้ยไปทางแล้วกันนะ
เฮ้ยท่านทางเราคงต้องเดินไปทางตรงแล้วว่ะ <laughs> ก้มก้มมันมันถ่ายกันสุดยอดจริงๆไง พี่ลองก้มดูดิ ก้นยักษ์อะ
เฮ้ยมันต้องให้หน่วยต่อบล็อกเดินหน้าไปก่อนนะเว้ยแนะนำ
อย่างนั้นหล่นนะสิ แป๊บนึงพี่เดี๋ยววางก่อน วางเร็ววางเร็ว โดนยิงอ่ะค่อยๆขึ้น
อุ้ย ใครขุด มันดูลำบากโอ้ย
เออตายเลย
ไอ้กี้ตายแล้วไอ้อะไรกี้เนาะเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเห็นเหมือนฝั่งสีฟ้าเลย
แกตายยังอ่ะ เห็นแล้วเหมือนกัน เออลอยหัวเรียบร้อย
มันอยู่ข้างน่ะ นี่ นี่แน่นี่แน่
มาอยู่ข้างบนพีมองไปข้างบนเลยเจอชัวร์
headshot อุ้ย headshot ตั้งสามคนแน่
เก่งนี่
เอ้าไม่ใช่เว้ยบายเกนเกนทีวีหนึ่งคนแล้วก็อีกคนนึงไม่ใช่กู พี่คุงคิวบายตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โห
ตายอะพี่
ไม่ใช่มันหล่น เจออีกตัวแล้ว แม่งอีแน่ headshot อีไม่ใช่ headshot กี้อยู่ไหนอะ
กำลังจะขึ้นชั้นบนอยู่
เวลาวางบล็อกอะวางว่ากมากเลยที่บล็อกอะ
รู้
มันต้องรออะเข้าใจปะไปไหนไม่ได้
อ้าวชิบเป๋
อะไรอะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่
เห็นปะคนที่ต่อบันไดนี่อยู่อะ
เมื่อกี้เผาปากใส่แม่ง เฮ้ยฆ่าตัวตายก่อน ไม่อุ้ยอุ้ยฆ่าตัวตายแท้ๆเลยเหลือสิบสามอ่ะ ไม่ยิงอะไรวิ่งใครไม่เอาอะไรมาโอ้
อยู่กินกับสบาย
ไม่มีละ เฮ้ย โอ้ยตกใจอุ้ยตายเลย
อะไร โอ้ยอย่าอย่ามาหากู no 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 no
ปาบอมทีเดียวตายเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าตาบอดสีนะระวังนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ตายอะสิ พี่โดนระเบิดตัวเองตายอะ
โอ้ไม่ ต้องเดินในแนวเฉียงเว้ย
พี่ตะกี้คว้างระเบิดใส่ตัวเองตายอะ
เออ อ้าวอุ้ยไอ้สีฟ้าแม่งหลบอยู่ข้างในห้องโอ้ยเฮ้ยทุกเฮ้ยไอ้กี้ระวังนะเดินเดินไประวังมีสีฟ้านะเว้ย
โอ้ยตอนนี้อยู่บนบันไดสีเทาอะ
ไอ้สีฟ้ามันซ่อนอยู่ตัวมันซ่อนตัวอยู่
เฮีย
ผนัง ระวังด้วย อุ้ย ใครยิงวะ
พวกพวกกันเองยิงกันเอง
Fuck that
อุ้ยเอาแย่ใครยิงวะเอาเจอแล้ว
ไม่ยิงทางกู
นี่ สีฟ้า
ไปผ่านอีกสามสิบนาทีจะหมดเวลาเอ้ย
เนี่ย
จะถึงแล้วเดียว